ปลูกกินทำกิน เพราะว่าเราไม่มีความรู้ในด้าน ที่จะไปศึกษาเป็นข้าราชการเราก็ทำประกอบอาชีพทางการเกษตร ตอนนี้ก็ได้หันมาทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ไอ้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพ่อหลวงเราก็ให้โอวาทไว้ว่าและก็สอนเราทำ ถ้าใครทำตัวนี้แล้วก็จะพ้นวิกฤตการที่ทำให้พออยู่พอกิน ไม่เดือดร้อนเวลา มีวิกฤตเกิดขึ้น ก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ ตอนนี้ผมเองก็ได้เริ่มต้นจากการปลูกต้นไม้ คำว่าปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะหวังอะไรจากต้นไม้ แรกๆผมก็ไม่ได้คิดว่าจะปลูก แต่จริง พอดีผมไปเที่ยว ไปเยี่ยมบ้านพ่อตาที่จังหวัดเลย แถวนั้นเขาปลูกยางพารา ก็เข้าไป ดูในสวนยางเขาเดินเข้าไปในสวนยางมันเย็นฉ่ำเลยครับ เย็นแล้วก็ชื่นแล้วก็ ดูแล้วมัน ถ้าแถวบ้านเรามีแบบนี้บ้างน่าจะมีความสุข ก็ได้นำมาปลูก พอปลูกต้นไม้ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะกรีดน้ำยางขายหรอกเราอาศัยว่าความอารมณ์รื่นเพราะในหลวงว่า แหล่งน้ำต้นไม้ นี่คือชีวิต ทีนี้หลังจากปลูกยางพาราไอ้เราก็คิดว่า มันต้องต้นไม้ต้องอาศัยความชุ่มชื้น ก็เลยทำบ่อ กักเก็บน้ำเริ่มต้นหนึ่งบ่อ ก็พอดีมีน้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้ ตอนนี้ผมเองก็มีความ ภูมิใจอยู่ว่าที่ตัวเองทำมาได้แค่นี้ ก็ยังไม่ได้ไม่ได้เต็ม ถึงใจที่เราอยากจะได้แต่เราทำได้แค่นี้ก็ภูมิใจหนึ่ง ช่วงหน้าร้อนทุกคนเข้าไปก็บอกว่าโอ้เข้ามานี้เย็นดีเนาะร่มรื่นดี อันนี้เป็นคำชมผมเองก็ไม่ได้หลงลืมตัวแต่ผมเคยตั้งใจว่า เราปลูกต้นไม้อาศัยร่มรื่น แล้วก็ปลูกสิ่งที่มันกินได้ ตอนนี้ ก็รู้สึกว่า จะตั้งใจอยู่อีกสิ่งหนึ่งว่าเป็นต้นไม้ยืนต้นเหมือนกันแต่จะให้ผลผลิตยาวนาน อันนี้ไม่ใช่แนะนำและส่งเสริมเพราะว่ายังไม่เห็นผลหรอกแต่มีคนมาแนะนำ เขาว่าปลูกโกโก้นะครับปลูกโกโก้นี่จะเป็นผลผลิต เป็นสินค้าที่ เป็นสินค้าบริโภค ที่ทุกคนทั่วโลก ใช้และกิน อันนี้ก็ลองลองฟังเขาดู ทุกคนถ้ายัง ไม่ได้ รู้ข่าวนี้ก็ รอฟังดูอาจจะมีแถวบ้านเราเนี่ยจะเริ่มต้นกันหลาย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 อยู่ครับ ตอนนี้ ผมเองก็ได้ลงไว้สองร้อยต้น จะจะไปปลูกไอ้ในป่าที่ผมปลูกไว้แล้วนั่นแหละที่ไหนตรงไหนที่มันว่างผมก็จะแซมไป ก็ไม่ได้หวังว่าอะไรให้มากแต่หนึ่งมันจะให้ผลผลิตเราได้ ถ้าหากมันผลผลิตขายไม่ได้เราก็ได้อยู่ร่ม แล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำกิจกรรมอีกที่จะเป็นจับเป็นหลักที่จะสร้างรายได้ให้หน่อยหนึ่งอยู่ว่า ทำประมงครับเพราะว่า ผมก็เป็นคนลักษณะที่ว่า อยากเรียนรู้จิตอาสาอย่างหนึ่งที่เขาจัดอบรมอะไรที่ไหน เป็นตัวแทนไป อบรมไปดูงาน ได้รับความรู้มา ทีนี้ประมงก็ให้ไป สมัครไปศึกษาไปอบรมประมงอาสา อบรมประมงอาสานี่เกี่ยวกับอะไร ไม่ใช่ว่าไป ไปประมงอาสานี่ไม่ใช่ว่าจะไปเรียนเอาทำปลาอย่างเดียว ไปดูแล้วเขาให้ความรู้เราว่าการเป็นประมงอาสา คือหนึ่งต้องคอยดูแลสอดส่องดูแลเกี่ยวกับ ผู้ที่ไป ลักลอบหรือว่าไปทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับประมง อย่างไปจับปลาในที่เขตห้ามจับหรือว่าอย่างสิ่งไหนที่มันเป็นอา
รัฐบาล
วุธที่ไปเกี่ยวกับปลาไปกักไปเก็บปลาเนี่ยเขาจะห้ามให้เราเนี่ยเป็นคนสอดส่องดูแลอันนั้นมันผิดหลักที่เราจะทำแล้ว ก็เลยไปศึกษาได้ความรู้มาจากการเพาะปลา เขาก็เลยได้มาสอนประมงก็ได้มาเน้นให้เราทำปลา ตอนนี้ผมก็ ทำเป็นทำได้แต่เรายังขาดทุนทรัพย์เพราะเรา แบบทำเศรษฐกิจพอเพียงก็ทำค่อยทำค่อยไป ตอนนี้กำลังทำบ่อที่จะอนุบาลลูกปลา แต่ตอนนี้ก็มีขายอยู่ ลูกปลาก็จำหน่ายจากประมงนั่นแหละ
พ่อครับ
ที่มา
โฆษณาไปเลยครับตอนนี้ไม่มีเสียโฆษณาตอนนี้ขายยังไงอะไรครับบอกไปเลยครับเดี๋ยวมีลูกค้ามาช่วยซื้อ
ครับก็ การขายลูกปลาเนี่ย
ครับ
บางคนก็รู้แล้วก็บอกปากต่อปากแต่แรกๆก็ผมก็ทำไม่เป็นนะคนอายุขนาดนี้ไอ้ไอ้ที่ว่าไลน์ไปหรือว่าโพสต์ไปเนี่ยผมก็ทำไม่เป็น มีลูกสาวเป็นตัวช่วย พอเราจะจำหน่ายได้ก็ก็โพสต์ขายไปว่าจะขายเป็นปลาเนื้อก็มี จะเป็นปลาที่จะไปปล่อยขยายพันธุ์ก็มี ก็เลยโพสต์ไปก็มีคนสนใจก็ไปซื้อ ตอนนี้ผมก็ได้รับลูกปลาที่ เขาเรียกว่าปลาคุณภาพนะครับอย่างที่ เขาว่าปลาหมันปลาหมันเนี่ยคำว่าหมันนี่มันมาจากอะไร นี่มันมาจากการที่เขาจะ รีดไข่ออกมาแล้วก็มีพอมันเพาะตัวเป็นตัวเพาะไข่เป็นตัว เขาก็จะให้ฮอร์โมนหมันมาเลย เริ่มแรกเลยไม่ใช่ว่ามันจะออกลอยอยู่ตามไอ้แหล่งน้ำแล้วก็จะไปให้ฮอร์โมนมันมันจะหมันไม่ใช่ครับ การที่จะเป็นปลาหมันเนี่ยเขาจะรีดไข่เสร็จแล้วก็จะมาใส่ภาชนะ มีอุปกรณ์เครื่องออกซิเจนบำบัดน้ำตีไข่ให้มันแตกเป็นตัว พอเป็นตัวเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีฮอร์โมนที่สำหรับให้มันเป็นหมัน ให้มันกินมาตั้งแต่แรกเลย อันนั้นมันจะเป็นหมัน แต่คำว่าหมันเนี่ยทุกคนอาจจะ อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเลี้ยงปลาหมันแล้วมันจะออกลูกให้เรากินได้ไหม อันนี้ มันออกลูกครับ คำว่าหมันเนี่ยเขาเรียกว่าคุมกำเนิดมันอยู่แค่เจ็ดเดือน ถ้าหลังจากเจ็ดเดือนเป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีไข่แล้ว ทำไมถึงคุมได้แค่นั้น เพราะว่าช่วงระยะจากเริ่มต้นไปถึงเจ็ดเดือนเนี่ย ปลาที่เขาทำหมันเนี่ย มันจะสามารถได้ น้ำหนักถึงตัวละกิโล ระยะเจ็ดเดือนนะครับ ที่เขาทำปลาหมันเนี่ยมันจะโตเร็ว แต่ต้องให้อาหารตามหลักสูตรที่เขาแนะนำ เอ่อเจ็ดเดือนตัวหนึ่งได้กิโล ปลานิลหมัน ทีนี้ พอหลังจากเจ็ดเดือนแล้วมันจะมีไข่มีลูกแล้วทีนี้ แต่ลูกมันเนี่ยมันมันใช่มันไม่ใช่กรรมพันธุ์นะมันเกิดมามันจะเป็นปลาธรรมชาติไปเลยมันไม่ใช่ปลาหมัน ครับเป็นปลาธรรมชาติแล้วจะมีลูกเต็มแหล่งน้ำเราเลย ทีนี้มันทำไมมันถึงเยอะ ทำไมปลาเราไม่ใหญ่ไม่โต เพราะอาหารมันไม่พอ มันเยอะเกินไปแล้วก็ อากาศออกซิเจนในน้ำมันก็ไม่พอ ฉะนั้นตอนนี้ ผมก็ ศึกษาอยู่กำลังแบบ จะทำให้ให้ครบวงจร ตอนนี้กำลังทำบ่อเพาะ ก็คิดว่าปีหน้าเราอาจจะรีดไข่ทำเอง รีดไข่เองเพาะเอง ตอนนี้ช่วงนี้ผมยังไม่มีบ่อเพาะก็ไปรับจากจากที่สาขาประมงที่ทำสำเร็จหมันเสร็จแล้ว หลังจากมันเกิดแรกแรกเกิดเนี่ย มันจะใช้เวลา สี่สิบห้า วัน ถึงจะออกมา ใส่บ่อ